ความเดิมจากตอนที่แล้วใน รักครั้งใหม่ของพี่คิน ซึ่งวันนี้เราจะมาขอนำเสนอตอนที่มีชื่อว่ารักครั้งใหม่ของพี่คิน ตอนที่สอง นะครับผม หลังจากที่รถเอ่อ Honda Sight Eco Car คันดังกล่าววิ่งออกไป นะครับผม จากนั้นวิ่งออกไปเลยตั้งแต่เช้า และแล้ว เขาไปไหนแต่เช้าเลยพ่อของน้องยงถามคุณธนากะ ผมก็ไม่รู้สินะ ผมว่าเขาอาจจะไปเที่ยวชมอะไรสักอย่างยามเช้า เออแล้วก็ขับไปอีกสี่สิบกิโลไปที่ชายฝั่งทะเลแล้วก็แถวนั้นบรรยากาศใช้ได้ นะครับผมคุณธนากะตอบกับพ่อของน้องยงแล้วรถยังวิ่งอยู่บนถนนต่อไปจนกระทั่งไปเปิดเจอเพลง Stay With Me ที่ดัง เอ่อที่ดังอยู่ในเครื่องเสียงในรถ เออเดี๋ยวนะ ถอดแป๊บ โอเคไปไหนกันดี ไปโตเกียวดีกว่าไหม พี่คิน พูดในขณะที่ดูป้ายทางด่วน บนถนนที่ติดไฟแดงแบบปีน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  ก่อนที่พี่เขาจะขับรถขึ้นทางด่วน แบบว่าไปเที่ยวโตเกียว ไปแต่เช้าเลยเหรอครับน้องโรเจอร์ถามคุณธนากะ อ๋อไปแต่เช้าแล้ว เขายืมรถเอ่อภรรยาผมไปอ่ะ เห็นเขาบอกว่าไม่เอา สี่ห้าศูนย์ เอส แอล ไป น่าจะไปโตเกียวแล้วมั้งเห็นบอกว่าเดี๋ยวสักช่วงเย็นๆเขาจะกลับมานะ คุณธนากะบอกกับโรเจอร์ เขาคงไม่อยากรบกวน เอ่อ เอ่อพวกเขาเอ้ยพวกเราละมั้ง พ่อของน้องยงตอบ โหน่าจะประมาณนี้คุณเอกลักษณ์พูดบอกกับทุกๆคน ไม่ต้องห่วงเราตามไปดูกันได้ ใจกลางกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น พี่คินเดินชมบรรยากาศ ในเมืองโดยเอา กล้องถ่ายรูปแบบดิจิตอลมาด้วย แล้วเขาก็เก็บกล้องถ่ายรูปไว้แบบเขาถ่ายรูปไว้หลายๆรูป ทั้งสองข้างทางจนกระทั่งเขาเดินมาถึงสถานีรถไฟโตเกียว จุดที่เดียวกับ จุดเดียวกับที่โรเจอร์กับ คุณหนูยงเนี่ยมาโพสท่า และพูดคุยคบหากันด้วยอะไรด้วยนะครับผม ซึ่งผู้คนไม่ค่อยเยอะ ถ่ายรูปน่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งในขณะที่พี่คินเขาถือกล้องถ่ายรูปอยู่นั้นเขาเผลอไปชนหญิงชนหญิงสาวคนหนึ่ง และแน่นอนว่าทั้งคู่ล้มลง ขอโทษครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อ๋อไม่ละค่ะ เอ่อกล้องถ่ายรูปคุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ หญิงสาวถามกลับ ก่อนที่เขาจะถามเธอและมองหน้ากัน พี่คินตะลึงกับภาพนั้น หญิงสาวในชุดแบบกิโมโนอย่างสวยและแน่นอนว่า เธอหน้าตาเหมือนกับหญิงสาวในนิยายที่เขาอ่านมากๆเลยล่ะ อ๋อผมภาคินพนุวัฒน์ หรือเรียกผมสั้นๆว่า วี จี ก็ได้นะครับ อ่า คุณเป็นคนไทยเหรอคะชื่อไทยมากมาก และฉันชื่อเอ่อ เมกุมิโยชิดะค่ะ อืมครับคุณเป็นคนโตเกียวหรือเปล่าครับอ๋อไม่ค่ะ ฉันมาจากเอ่อวากายาม่าค่ะพอดีมาเที่ยวนะคะ ทั้งสอง ก็ทำความเข้าใจพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเอามันเลย ชอบถ่ายรูปหรือเปล่าคะหญิงสาวเขาถาม คือหญิงสาวเนี่ยได้ถามตัวของพี่คินเองนะครับ อ๋อไม่หรอกครับมันเป็นงานอดิเรกพอดีว่าผมเป็นเอ่อหัวหน้าแผนกในในส่วนของวิศวกรนะครับผม จริงๆแล้วจะเรียกผมว่าเป็นหัวหน้า engineering ก็ได้ ในขณะที่ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ด้วยความเป็นห่วงคุณธนากะน้องยงแล้วก็โรเจอร์ได้ตามสะกดรอยตามมาดูเหมือนเหมือนกับ spy เล็กๆตามมาดูนะ จนเห็นทั้งคู่ เฮ้ยว่าพี่ชายผมได้รักใหม่แล้วล่ะน้องโรเจอร์ตอบ เห็นพี่เขา แบบนี้อยู่คนเดียวมาตลอดก็มีคู่เขาคู่ครองกับเขาสักที คุณธนากะหยิบกุญแจรถของ เอ่อภรรยาของเขาออกมา จะทำไงล่ะคะน้องยงถาม ได้เวลาแกล้งแล้วดูสิวะ ดูสิว่า จะทำยังไงเมื่อรถหายไป และแล้วทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน มีที่พักไหมครับเดี๋ยวผมจะไปส่ง ฉันไม่ได้จองไว้นะคะ น่าจะเต็มหมดแล้วเอาแบบนี้ไปบ้านเพื่อนผมดีกว่าเขาอยู่แถวแถวไซตามะ เพื่อนผมเป็นคนที่มีความแบบอัธยาศัยดีและนิสัยดีใช้ได้เลย พอเดินไปปรากฏว่า ชิบหายแล้วรถหายไปไหนวะ ก่อน ก่อนเจอข้อความที่คุณธนากะส่ง แล้วมันขึ้นมาว่า จอดรถยังไง ใบแจ้งเตือนห้ามจอดรถเนี่ย รถก็เอาไปที่โรงพักก่อนที่จะ โชว์รูปใบสั่งแปะไว้ตรงหน้ารถ งานงอกละสิเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ก็พอดีว่าโดนพอดีรถโดนยกไปที่โรงพักนะสิ น่าจะจอดไม่ถูกกฎ ไปเอาได้ไหมคะ ไม่รู้สิ เห็นบอกว่ารถน่ะอยู่ที่หน้าสถานีไหนสักที่หนึ่งน่าจะลำบากหน่อยนะ ถ้าอย่างนั้นไปนั่งรถไฟดีกว่าไหมคะ ผมไม่รู้ว่าขบวนรถเนี่ย มันจะมีอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็จวนจะมืดค่ำอยู่แล้ว กลัวเที่ยวรถจะหมดซะด้วย สายตาพี่เขาเหลือบไปเห็นโชว์รูมรถมือสอง ขายทั้งรถญี่ปุ่นและรถยุโรป โอ้โหพี่ พี่นี่แบบ โอ้โห หน่วยกล้าตายจริงๆนะเนี่ย แต่เอาเหอะ พี่คินก็เหมือนกับพี่ชายผมคนหนึ่งนะครับ ไปนั่งรออยู่ในร้านกาแฟก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมา เธอก็กลับไปที่นั่งร้านกาแฟ ส่วนพี่คินเขาพุ่งไปที่ร้านขายรถ หลังจากที่ใช้เวลาเกือบพักใหญ่ เขาก็มาพร้อมกับรถ มาเหอะ เราไปบ้านกันดีกว่า หญิงสาวก็ตามมาก่อนที่ตกใจ กับรถคันนั้น เออ ผมนะ คือผมชอบนะคันนี้รถในฝันเลย พี่คินพูดก่อนที่จะพา เอ่อ พาไปไหนอะ พาหญิงสาวขึ้นรถ แล้ว รถคันนี้เป็นรถยุโรป แถมแม่งเป็นพวงมาลัยซ้าย อืม ผมว่าขับไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ แต่เสียงเดียว เวลาแม่งมองทางขวาแม่งมองยากที่หายเลยนะ ถ้าใครเคยขับรถพวกอเมริกัน พวกรถยุโรปพวงมาลัยซ้ายนะ แม่งมองทางขวาลำบากที่หายอ่ะ อ่ะ ถึงไหนแล้ววะ ใช่ ถึงตอนที่ว่า เธอก็ดูบอกอาการแบบเก๊ๆกังๆว่า ก่อนที่เขาจะยิ้มแบบ เคยนั่งครั้งแรกหรอกเหรอครับ ฉันไม่เคยชินกับนั่งรถแบบหรูๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ชินเองน่า ผมน่ะนั่งจนชินแล้ว เขาพูดก่อนที่จะเอื้อมมือ หยิบอ่าสายคาดเบลต์ ไอ้สายพวกซิปเบลต์มาคาด มาให้เธอคาด ใช่ใช่ เอาล่ะ ไปกันเถอะ ป่านนี้ทุกคนก็รอผมกันแย่หมดแล้ว รถคันเกียร์อัตโนมัติถูกเลื่อนมาที่เกียร์ตำแหน่ง ดี ซึ่งเป็นโหมดออโต้ เออ รถเก๋ง Benz เอส แอล ห้าร้อย ใช่รุ่น เอส อี แอล ห้าร้อย ดับเบิลยู หนึ่งสองหก วิ่งออกไปจากตรงนั้น กลับไปยังที่บ้านคุณธนากะนะครับผม และแล้วที่บ้านก็สนุกสนานเปิดเพลงแล้วก็มีอาหารการกิน คุณธนากะพ่อน้องยงสนุกกับเพลง อีกแล้ว อ่าเปิดเลย
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
อีหยังวะ
จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีที่แควน เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
ถอดก่อน ใช่แล้วครับ แถม ท่าทางก็สนุกสนานไม่ใช่เล่นเลย แล้วก็เรียกเสียงหัวเราะจริงหรือเปล่าครับ เห็นว่านายคินไปรู้จักกับหญิงสาวญี่ปุ่น ภรรยาคุณเอกลักษณ์ถามจริงสิครับสวยอยู่นะคนนี้เดี๋ยวคงจะมาถึงแล้วล่ะโน่นไงพูดถึงก็มาทันทีเลย คุณธนากะพูดก่อนที่จะเห็นรถเบนซ์เลี้ยวเข้าไปในที่โรงจอดรถ เฮ้ยรถไม่ได้โดนยึดรอกันนี่หว่า ก็พี่คินมองดูรถ Honda N-Box จอดอยู่พอดี ก่อนที่ อ่าในที่จอดรถแล้วก็ส่ายหัว แล้วไงต่อก็ที่ทั้งคู่ลงมาจากรถอ่าต่อต่อถึงไหนนะณบ้านพักของพันตำรวจโทเอ่อ ธนากะนี่คะ ใช่ หญิงสาวถามพี่คินเช่นนั้น ครับผมเขาเป็นเพื่อนผมพอดีว่าเขาปลดเกษียณไปเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียนอินเตอร์เนชั่นแนลแถวแถวย่านศรีนครินทร์ อืม เออเขาดังนะคะเห็นว่าในข่าวเห็นเห็นในช่องข่าวทุกวันเลย คือพ่อแม่ฉันน่ะติดตามมาตลอด นายตำรวจฝีมือดียุคแปดสิบ เก้าสิบที่จับพวกเอ่อ มาเฟียยากุซ่าอะไรใหญ่ๆได้หลายๆแก๊ง กลับมาแล้วเหรอครับอ้าวพี่คิน ไม่สิอ้าวคุณพาคินไปพาใครมาด้วยนะ คุณเอกลักษณ์ถาม เออรู้จักกันนะครับ อันนี้คือ เอ่อ น้องยงแล้วก็ดีโรเจอร์ เออเป็นน้องชายผม รู้จักกันที่สถานีรถไฟโตเกียว <coughs> ยินดีที่ได้พบนะครับ จากนั้น เธอก็ได้บอกว่า สวัสดีค่ะ ฉันเมกุมิโยชิดะขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ จากนั้นก็พาเธอมาและแน่นอนว่าบรรยากาศนี่ก็ โอ้โหดีกว่าเดิมพี่คินก็คือเพิ่มเติมคือใส่เพลงคาราโอเกะก็คือเพลงเออ เออคีคิมิคิมิกะ ที่เป็นคิมิกะ เอริบะ ถ้าถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะ ซึ่งมันเป็นเพลงเอ่อ โฆษณาของคูริโกะอัลมอนด์ที่เคย ฉายแล้วก็มีจำหน่ายในบ้านเราในช่วงประมาณปลายยุค แปดสิบ เข้าช่วงต้นยุค เก้าสิบ และฝรั่งก็เรียกว่าชื่อไอริสในวงของ Goo Goo Dolls โอเค โอเค เปิดเปิดเลย อยากจะรู้ว่าเป็นเพลงยังไง ดึก
命の限り僕は君を永遠に僕は君を。
เดี๋ยว ถอดเทปก่อน แล้ว อีกอย่างหนึ่งเธอ เล่นเพลงอ่า Stay With Me แล้วก็เพลงฝรั่งที่ชื่อ My Heart Will Go On I feel เหมือนต้นฉบับอยู่นะพี่น้อง พวกเราก็สนุกสนานจนงานเลิกและพี่คินก็ นั่งอยู่ในรถเบนซ์ที่ขับมาแล้วก่อนที่คุณธนากะกับน้องโรเจอร์จะเข้ามา นั่งเป็นเพื่อนเอาซื้อมาเหรอพี่ พี่คินพยักหน้า ถูกต้องรถสวยดีแต่เสียดายที่ประเทศไทยห้ามเอา รถ มือสองจากต่างประเทศมาใช้ ช่างมันเถอะ ดีกว่าไม่มี เพราะว่าไม่เห็นหน้าแปลกตรงไหนเลยขนาดหนึ่งสองสามกับหนึ่งสองหกยังมีรุ่นพวงมาลัยขวาให้ขับแก้ขัดแทนพวงมาลัยซ้ายเลยด้วยซ้ำอ่ะ เอาเถอะ ปัดปัดกิเลสไปก่อนเข้าเรื่องกันต่อ น้องโรเจอร์ต่อกับพี่คิน อย่างนี้นะ พอดีว่าผมเช็ค ไม่สิผมให้เพื่อนเนี่ยเช็คประวัติ แล้วนะ เธอน่ะเป็นพวกขาวสะอาดบ้านอยู่ที่วากายาม่าอ๋อเช็คโปรไฟล์มันเหรอใช่ พอดีว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยมีฐานะ พอควรเลยเปิดบริษัทขนส่งสินค้าเช่นพวก Curry FedEx ดี เอช แอล อะไรประมาณเนี้ย ที่เป็นส่งของทั่วญี่ปุ่น สรุปแล้วก็คือมันเป็นการส่งของแบบเอกชนเวอร์ชันญี่ปุ่นใช่ปะ อ๋อใช่ใช่ใช่ สงสัยหนังสือที่เรื่องที่น้องยง ที่จะมา ที่ส่งมาให้จะช่วยให้แบบสื่อสารได้ดีอ๋อเถอะ พี่คิงก็พูดออกมาก่อนจะยิ้ม แล้วแล้ววันต่อมาหญิงสาวในชุดธรรมดาเอ่อกิโมโน แต่เธอเป็นคนชอบนุ่งกระโปรงยาวๆแน่นอน ว่าการมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้มันไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก ก็ต้องเดินทางกลับมาที่เมืองไทยพี่คินแอบเสียใจเล็กน้อยแต่เพราะเธอน่ะ ไม่สามารถ ส่งเขาได้ แต่แบบแหมในการส่งข้อความแบบ มาลากับแบบมาลาเขาแบบว่ามี Facebook มี Messenger ไลน์หากันแชทกัน แบบสวัสดีเป็นยังไงบ้างขอบคุณลาก่อนอะไรประมาณนี้ครับผม และแน่นอนว่า ส่วนเรื่องภรรยาของคุณธนากะนั้นจะดูแลเป็นอย่างดี แบบว่าเรื่องรถอ่ะนะ ใช่ เห็นบอกว่าเธอชอบคันนี้มาก แล้วเครื่องบินสายการบิน Turkish Airlines ซึ่งเป็นชื่อใหม่ของประเทศตุรกี แล้วก็บินออกจากฮาเนดะ นะครับผม แล้วไงต่อ พี่คินนั่งอ่านนิยายเรื่องเดิมแก้เศร้าโดยใช้หูฟังเปิดเพลงซ้ำไปซ้ำมา แล้วแสดงว่าผมพี่ผมเนี่ย พี่แสดงว่าพี่ชายผมนี่คิดถึงเธอมากมาก น้องโรเจอร์มองพี่คินมาจากเบาะหลัง เออขอในส่วนของเบอร์โทรอีเมล address Facebook ไลน์ Twitter น่าจะติดต่อหากันได้นะคะเนี่ย น้องยงตอบแล้วจากนั้นก็หันกลับไปเพราะข้างๆพี่เขามีคนมานั่งและหลับอยู่ด้วยแต่ไม่กล้ารบกวน โอเคขอมาแล้วล่ะ พี่คินนั่งฟังเพลงและดูรูปถ่าย เอ่อที่ถ่ายวันก่อน และ เอ่อ คิดถึงคนในรูปนี้มากไหมคะ ครับผม คิดถึงเธอมากถ้ามาเที่ยวประเทศไทยกับผมก็คงจะดี ก่อนที่พี่เขาฉุดคิดว่า เอ๊ะทำไมคนนั่งข้างๆทำไมเสียงคล้ายๆเมคุมิมากมากเลย พอหันไปดูอ้าวชิบหายเป็นเธอที่มานั่งข้างๆนี่หว่าอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเอ้ยมาได้ไงเนี่ย ก็มาได้สิคะจองตั๋วแล้วอยากไปเที่ยวไทยดูบ้าง แล้วก็อยากไปเห็นบ้านของพวกคุณมากๆเลย หญิงสาวก็ได้บอกกับพี่คิน เขาก็ดีใจแทบ แม่เรียกว่าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอะ นั่นแหละ แต่นี่แหละนะบนเครื่องบินเลยทำอะไรไม่ได้ ก่อนที่จะมีเสียงชาวต่างชาติบอกพี่เขาเออ ขอโทษนะครับ กรุณาช่วยหยิบ ขวดน้ำหน่อยนะครับพอดีมันกลิ้งไปด้านหน้าพี่คินหยิบขวดน้ำขึ้นมาก่อนที่จะมอบให้ ก่อนทันนั้นแล้วก็ขอบคุณพี่เขา แต่พี่เขายิ่งอึ้งไปอีกเพราะว่าไอ้ ฮ่า อีกไอ้ชายหญิงอีกสองคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นคู่รักกันอีกแถมฝ่ายชายเป็นรัสเซียฝ่ายหญิงเป็นญี่ปุ่นแถมทั้งคู่มีหน้าตาคล้ายๆคู่รักในนวนิยายที่พี่เขาฝันเอาไว้เมื่อตอนที่มาที่ญี่ปุ่นโอ้ยอยากจะบ้าตายอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเมกุมิถามพี่คินอ๋อเปล่าครับไม่มีอะไร ก่อนที่พี่คินจะนั่งลงไปเหมือนแบบ คุ้นแบบว่าอย่างเก่าเอ๊ะคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย เราอาจจะคิดมากไปมั้งจบบริบูรณ์ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่มีชื่อว่ารักครั้งใหม่ของพี่คินนะครับ คลิปหน้าและครั้งหน้าเราจะมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอให้โชคดีกับการลอยกระทงและ ขอให้ สมหวังทุกสิ่งอย่างที่ท่านปรารถนาในวันลอยกระทงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ